สวัสดีครับ ตอนนี้มารีวิวดูเส้นทางครับ
นครสวรรค์ก่อน นครสวรรค์ก่อน
ครับ ตอนนี้เราข้างหลังผมเป็นแยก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 
ลาหุน
แยกราหุลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ข้างหน้าเราเนี่ยครับก็อ่ามันก็แยก
คือหนองบัว
อ่าข้างหลังคือมันแยกมาจาก สระบุรีไปอ่าไปเพชรบูรณ์อำเภอบึงสามพันจะมีทางเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ครับเนี่ย อ่าเป็นอำเภอ
หนองบัว
หนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
จังหวัดนครสวรรค์
หลังจากนั้นก็จะไป สากเหล็กประมาณนี้
เขา
สากเหล็กวางวางทอง
เขา
ของพิจิตร สาวงามพิจิตรอดีตชาละวันอะไรประมาณนั้นแหละครับตอนนี้ก็
เขาคอเขาทราย
จะ เขาค้อเขาทรายเขา
ตากเหล็ก
สากเหล็กก็เป็นของพิโลกน่าจะใช่มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับอันนี้ทางไปก็ ผมเพิ่งเห็นครับกลางวันเนี่ยทางดีมาก
เพิ่ง
ผม
สร้างเสร็จใหม่ๆ
<laughs> ผมเคยวิ่งประมาณ ห้าปีที่แล้วครับทางยังเละตุ้มเป๊ะนะครับ อ่าตอนนี้ทางใสกิ๊กนะครับเนี่ย รถก็น้อยครับ แล้วก็ มันไม่ใช่ลาดยางนะมันเทซีเมนต์ถือว่ามาตรฐานนะครับแต่ถ้าไม่มี อ่าถ้าวิ่งอ่าถ้าทำตาม กำหนดเนาะไม่ เหล็กหินดินทรายเต็มร้อยเนี่ยผมว่าอยู่ได้นานนะครับเนี่ยเพราะว่าคนรถน้อยเนาะ ผมเข้าใจผมพูดอะไรเพราะนั้นทางนี้สรุปว่าทางดีมากนะครับทางเอจากบึงสามพันไปจังหวัดพิษณุโลกครับนี่เข้าตัวพิษณุโลกเลยครับเนี่ยซ้ายมือจะไป สุโขทัยหักขวาไปก็ไปอุตรดิตถ์แพร่ ไปประมาณนั้นน่านเนินนะครับตอนนี้ก็มาดูเขาก็ทางอาจจะมีเขาเรียกเกาะกลางถนนจะมีที่กั้นเพื่อให้ป้องกันความปลอดภัย รถลาจะวิ่งเกี่ยวกันไปเกี่ยวมาก็เป็นเขาเตี้ยๆนะก็ไม่ การขึ้นเขาก็ขึ้นนี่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 มันไม่ได้ตรงนี้เขาไม่สูงเท่าไหร่ ก็มีรถ บรรทุกก็วิ่ง ถ้าไม่เกินยี่สิบเจ็ดอะไรยี่สิบเจ็ดตันเนาะมันก็สบายๆเมืองไทยก็คำนวณไว้ประมาณนั้นนะครับก็ช่วยกันดูแล ถนนรนแคมบ้านเราให้ใช้นานๆเด้อครับ สรุปว่าถนนดีมากผมชอบเลยครับเนี่ยยังสั่งใหม่ๆแล้วก็ปูนปูนก็ยังเป็นปูนนะครับยังใสสีเป็นปูน ไม่ใช่เป็นแบบ อายุนานเนาะ ตอนนี้ก็ทาง สองข้างทาง ก็มีป่าไม้เล็กๆมีทำการเกษตรบ้าง ไม่มีปลูกข้าวนะครับณตอนนี้เพราะว่าทางเป็นสูงๆต่ำๆไม่มีน้ำ น่าจะ อาศัยน้ำฝนปลูกอ้อยร่องรอยการขุดปลูกอ้อยนะข้างหน้าปลูกปลูกก็กับเขตอ้อยเลยครับ ตำบลพญางาครับตรงนี้ครับ ครับ สะออนครับภาษาคนเราก็เรียกสะออนชอบชอบชอบถนนดีดีมากมากครับ ครับก็ สักหน่อยเราจะถึงอีกประมาณผมกะว่าประมาณร้อยกว่าโล ร้อยกว่าโลเนาะ ร้อยสี่สิบห้าสิบนะได้ไหมเดี๋ยว เขียนป้ายอยู่อ่านไม่ออกครับครับเดี๋ยวเราไปดูถึงป้ายใหญ่สักหน่อยครับคืออะไรครับ อ่าอำเภอชนแดนสี่สิบโลชนแดนจังหวัดอะไรครับ
เพชรบูรณ์
จังหวัดชนแดนเพชรบูรณ์นะครับผมไม่เคยไปเลยครับ ครับดูข้างหน้านิดนึงอ๋อนี่ฟางนะครับ เอ่อไม่ใช่ฟางครับใช่ไหม อันนี้เป็นชานอ้อยมั้ง ใช่ชานอ้อยเขาไปทำ ผมเดาว่านะเอาไปปั่นเป็นเอ่ออะไรนะพลังงานไฟฟ้า ข้างหน้าก็ไปนครสวรรค์ตอนนี้ส่วนหนึ่งของนครสวรรค์นะครับเนี่ยข้างทางมันติงเองอันนี้เราก็เจอ
เราก็ผ่าไฟแดงครับผม
อ่าตอนนี้เรา
เราก็ผ่าไฟแดงครับ
เพราะว่าตอนนี้มันมันกระชั้นชิดนะครับ
เพราะเรา เพราะเราเบรกไม่ทันครับ
เบรกไม่ทันเนี่ยมันก็ชอบมันเนี่ยผมก็ยังตำหนินะครับทำไมชอบไฟส้มแบบแป๊บแป๊บเนี่ยสองแป๊บเนาะแล้วก็เจตนาเหมือน แต่ถ้าให้แน่อยากให้ชัวร์ไม่ให้คน ติดกับไฟแดงก็คือมีตัวเลขทุกอันเลยเขาจะได้วางแผนการวิ่งนี่ขอแนะนำกรมทางหลวงนะครับ แนะนำเลยครับกรมทางหลวงทุกจุดต้องมีแล้วก็ไม่ต้องคอยขยักจะตอดว่าเอาอะไรนะมีใบปรับโอ้ ว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับผมครับครับสวัสดีครับโชคดีไม่ตั้งใจครับสวัสดีครับ